อันนี้เห็ดเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้จะทำน้ำพริกเห็ด ทำน้ำพริกเห็ดนะจ๊ะ เห็ดมีโปรตีน มีใยอาหาร มีประโยชน์ด้วยจ้าเห็ด ดัดแปลงเอาจ้าพี่น้อง คั่ว อันนี้พี่นุ่นจะคั่วเห็ดให้มันสุกก่อนนะจ๊ะเนาะ คั่วเห็ดแล้วก็พี่นุ่นก็เตรียมพริก เอ่อ พริกแล้วก็กระเทียมหอมแดงจ้า อันนี้เอาไว้ผัดทีหลัง นี้วันเสาร์ วันเสาร์หยุดพักผ่อนจ้า ไม่ทำงาน เพราะว่าอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ทำงานหนัก ขอหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วกันช่วงนี้ เฮ็ดอาหารจ้า มักหลาย มีเวลาเฮ็ดกับข้าว มีเวลาเฮ็ดอาหารไทยไทย เอ๊ย อาหารลาวกินพี่น้อง มักหลายอาหารไทยอาหารลาว บ่มีเวลาก็กินแต่อาหารฝรั่งจ้ะ เบื่อ จ้า มื้อนี้เฮ็ดน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกเห็ดนะคะ ดัดแปลงเอาจ้ะพี่น้อง แต่พี่นุ่นก็สิมีปลาอยู่ ก็สิเอาปลามาโขลกใส่นำจักหน่อยให้มันพอมี นี่ มีเนื้อเนาะ สวัสดีจ้า คลิปนี้